วันนี้วันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ 2564 ครับเวลาประมาณ 7:40 น.นะครับ ก็จะมาอัปเดตประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ หลายคนถามไถ่กันเข้ามาเยอะนะครับประเด็นเรื่องของการเรียกว่าประกาศของผู้ว่านะว่าจะมีอำเภอตำบลไหนบ้างอย่างไรเนี่ย เมื่อคืนเนี่ยผมได้มีการอัปเดตพื้นที่อำเภอบางส่วนนะครับที่เขาจะมีการนำเสนอต่อหรือว่าคณะกรรมการกำหนดพื้นที่ในหลายๆจังหวัดเนี่ย ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยตามไปดูในช่อง YouTube ที่ผมไลฟ์เมื่อคืนได้นะครับแต่สำหรับไลฟ์นี้จะมาอัปเดตมาบอกกล่าวเล่าแจ้งเกี่ยวกับประเด็นว่า ประกาศของผู้ว่าที่กำหนดท้องที่และวันเริ่มต้นในการเดินสำรวจเนี่ย จะมาในช่วงไหนหลายคนถามไทยจะมาในช่วงไหนเขาจะติดไว้ตรงไหนที่จะสามารถติดตามข่าวสารได้นะครับก็ แน่นอนว่าโครงการเดินสำรวจหรือออกทั้งตำบลเนี่ยตัวนี้ผมจะไม่ กล่าวเฉพาะรายครับเพราะจะพูดเฉพาะโครงการเดินสำรวจ หลักๆก็คือต้องมีประกาศของกระทรวงมหาดไทยนะครับ กำหนดจังหวัดนะครับก็คือปีงบประมาณ 65 เริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 30 กันยายน 2565 นะครับ กำหนด 70 จังหวัดหลายท่านรู้แล้วนะครับ ว่ามีจังหวัด <coughs> ไหนบ้างนะครับรู้แล้วนะครับรู้แล้ว นะว่ามีจังหวัดไหนบ้างนะครับ ก็หลักๆไม่มีนะพวกโซนกรุงเทพครับหลักๆไม่มีเนี่ยโซนกรุงเทพนะครับ ก็คือพวกปทุมพวกนนท์สมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามพวกนี้แหละ โซนปริมณฑลโซนนั้นแล้วก็ภูเก็ตนะครับที่ไม่มีในโครงการเดินสำรวจงบประมาณ 65 ทีนี้ เมื่อมีประกาศของ กระทรวงมหาดไทยที่กำหนดจังหวัดแล้วเนี่ยใน 70 จังหวัดต่อมา step ต่อมาก็คือกำหนด จะมีประกาศกำหนดท้องที่และวันเริ่มต้นในการเดินสำรวจถามว่าใครประกาศถ้าใครไม่มีองค์ความรู้เลยผมก็จะบอกว่าผู้ว่าครับ ผู้ว่าประกาศแต่ก่อนจะประกาศเนี่ยเขาจะมีคณะกรรมการคณะหนึ่งนะครับขึ้นมานะครับคุณชัยวุฒิสวัสดีครับพี่นะครับ พี่ชัยวุฒิอยู่ที่สังขะนะครับ ลืมเลย <laughs> พี่ทักมาลืม ไม่ได้ลืมครับเป็น นะครับก็คือถามว่าเมื่อประกาศผู้ว่าเนี่ยก่อนจะออกเนี่ย เขาต้องทำอะไรบ้าง เขาต้องเรียกว่ากำหนดพื้นที่เขาต้องหาพื้นที่ที่จะนำมาประกาศ ปีอื่นๆอาจจะเอาโน่นนี่นั่นตามที่สำนักงานที่ดินเสนอนั่นแหละแต่ปีนี้ก็สำนักงานที่ดินเสนอในฐานะฝ่ายเลขาเหมือนกันแต่ ทางกรมที่ดินเขามีหนังสือสั่งการกำชับกำชามาเลยนะว่า พื้นที่ที่จะกำหนดพื้นที่ ที่ผู้ว่าจะประกาศกำหนด เดินสำรวจนั้นต้อง ประกอบไปด้วย พื้นที่ที่มีการแจ้งและอยู่นอกเขตที่ดินของรัฐบอกดิน1บอกดิน2บางส่วน พอบอกดิน2ค่อนข้างเยอะเขาหยิบยกบางส่วน แต่ไม่ต้องตกใจครับแผนงานโครงการเดินสำรวจมียาวไปถึงปี 70 ถ้าไม่หมดเขาคงต่อให้นะครับ หลักๆนี่นะครับเห็นคุณค่าของบอกดินหรือยังครับว่าทำไมต้องแจ้งนะครับ และอีกกรณีหนึ่งที่ต้องประกาศก็คือมีปัญหาพื้นที่จังหวัดนั้น มีไหมนะมีประเด็นปัญหาการร้องทุกข์ร้องเรียนผ่านหน่วยงานต่างๆไหมผ่านคณะกรรมาธิการก็ดีผ่านอะไรผู้ตรวจการ หรือมีการทูลเกล้าถวายฎีกาอะไรไหมถ้ามันสามารถกำหนดพื้นที่ในการเดินสำรวจ แก้ปัญหาดังกล่าวโดยการเดินสำรวจได้ ก็นำเข้าประกาศของผู้ว่า คณะกรรมการกำหนดพื้นที่ก็สามารถนำเสนอ ให้ความเห็นชอบได้นำมาสู่ประกาศของผู้ว่าเพื่อเดินสำรวจในท้องที่อำเภอตำบลนั้น ได้ นะครับ แต่ถามว่าจะออกมาในช่วงไหนนะครับ นะฮะตอนนี้ตามหนังสือนะครับตามหนังสือสั่งการของกรมที่ดินเนี่ย เขาบอกว่าการประชุมคณะกรรมการกำหนดพื้นที่เนี่ยควรจะจัดให้มีการประชุมในระหว่างวันที่1ถึง20 พฤศจิกายน โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งครับ การประชุมคณะกรรมการกำหนดพื้นที่ ในการจะกำหนดว่าพื้นที่ใดจะเดินสำรวจพื้นที่ใดเนี่ยอำเภอตำบลใดเนี่ย นะโดยถือข้อมูลบอกดิน1บอกดิน2บางส่วนแล้วก็พื้นที่ที่มีปัญหาร้องเรียนในเขตจังหวัดนั้นๆเนี่ย ควรจะมีการประชุมวันที่1ถึง20 พฤศจิกายน ก็คือในห้วงนี้แหละครับเลยมาอัปเดต และประกาศของผู้ว่าจะออกในช่วงไหนนะครับ เขาบอก ประกาศของผู้ว่าเนี่ยควรประกาศก่อนวันที่30 พฤศจิกายนนะตามไทม์ไลน์นะครับตามไทม์ไลน์ หนังสือสั่งการของเรียกว่ากรมที่ดินเนี่ยประกาศของผู้ว่าเนี่ยต้องมีมาก่อนวันที่30 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ผู้ว่าต้องใน70 จังหวัดนั้นต้อง กำหนดท้องที่และวันเริ่มต้น ของการเดินสำรวจแล้วนะครับ และถามว่าจะติดตามข่าวสารได้ที่ไหนนะครับ ก็เขาจะมีการปิดประกาศไว้1แหละครับสำนักงานที่ดิน2ที่ว่าการอำเภอนะครับ3ที่ทำการกำนันผู้ใหญ่บ้านนะ ในท้องที่ที่เขาจะเข้าไปเดินสำรวจนั่นแหละครับปิดประกาศไว้ไม่น้อยกว่า30 วันนะเพื่อให้คนต่างถิ่นต่างแดน หรือคนที่ไปทำมาหากินกรุงเทพกรุงไทยได้มีโอกาสรับรู้รับทราบข่าวสารและกลับมาหรือไม่กลับก็ให้ผู้แทนหรือมอบอำนาจมาให้เขาเดิน นำพนักงานเจ้าหน้าที่ เดินสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดได้ครับ พูดง่ายๆครับหน้าที่ของเจ้าของที่ดินต้องมานำพนักงานเจ้าหน้าที่ในการเดินรังวัด หรือส่งตัวแทนมานำถ้ามาไม่ได้ครับไม่ว่าอยู่ ต่างประเทศก็ดีต่างประเทศก็ต้องมอบเหมือนกันนะครับ หรือ ไปทำงานต่างจังหวัดก็ต้องมอบถ้าไม่มาเองถ้ามาเองก็แล้วไปคุณรัชนีมาเจริญสวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับ Have a nice day ทุกท่านนะครับ <laughs> ขอให้เป็นวันที่ดีครับวันนี้วันพฤหัส วันพฤหัสบดีนะครับที่4พฤศจิกายน2564โอเคครับ หวังว่าข่าวสารนี้ที่หลายคนถามไถ่กันเข้ามาว่าประกาศผู้ว่าจะออกในช่วงไหนอย่างไรคงรู้ไทม์ไลน์แล้วนะครับมาอัปเดตให้แล้วนะครับสวัสดีครับ